ครับผมสวัสดีเอ่อสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ผ่านช่อง YouTube เอ่อแบงค์ออดิโอหรือแบงค์ออดิโอ Channel นะครับผมวันนี้ พาพี่น้องแมวบางปะโอนทุกท่านท่านนะครับผมมาชมมารถแห่เนาะเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนครับนี่ อันนี้ก็เอ่อเป็นงานแห่แห่กฐินนะครับเนาะ อยู่ที่เอ่อบ้านบ้านไหน มาตาปาง ครับผมแถวเอ่อเขตติดปรางกูหกพันนะครับผมวันนี้ก็จะพา พี่น้องนะครับผมมาชม รถแห่มินิ เหมือนเดิมครับผมวันนี้ นี่ครับเดี๋ยวรอรอเจ้าของเขามาก่อนครับผมเจ้าของเขาแต่งตัวอยู่ข้างในนะครับผม อันนี้ก็เป็นนี่ครับผม นี่จะเป็น เอฟ ซี นะครับผมนี่ยอดครับผม เอฟ ซี ถอนแล้วถอนแล้วครับ ถอนแล้วถอนแต่เช้าเลยเนาะสุดยอดเลยครับผม
เก้าโมงครึ่ง
โอเคอันนี้ check sound แต่ตีห้า สุดยอดครับผมนี่ครับเจ้าของรถแห่ครับผม เดี๋ยวเราจะไปถามสอบถามเจ้าของรถแห่ครับผมโอเคครับผม
พูดเป็น
ใช้บ้างครับผมใช้สเปคอะไรยังไงครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาถามมาทำความจาก ครับนี่ครับนี่ครับโอเคเดี๋ยว
ใช้ ที ดี เค
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตื่นเต้นดี โอเคผมสวัสดีครับสวัสดีเอ่อชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อเอครับ
ทีมงานทีมงานไม่ชื่อทีมงานไหมครับผม
ทีมงานทีมงานอะไรดีวะ
ทีมงาน ทีมงานไอ้ตำไรซาว
อืม
โอเควันนี้ก็ วันนี้แห่งานอะไรครับพี่
งานกฐินครับกฐิน
งานกฐินหมู่บ้านเนาะ
บ้าน
ธรรมดาแบบบ้านๆนะพี่เนาะเครื่องเสียงบ้านๆนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาชมมาสอบถามระบบเสียงครับว่าใช้อะไรบ้างครับผมเดี๋ยวให้พี่
บ้าน
แนะนำว่ามีอะไรบ้างผมเริ่มแต่ต้นแรกเลยครับผม
ครับตอนแรกก็พีพันเนาะ
เป็น mix
อ๋อ
ตัวแรกเป็น
มิกละ
mix
มิกลาซาด้าครับ
mix ลาซาด้านี่ครับโอ้
ลาซาด้า
วัยรุ่นลาซาด้ามีบลูทูธด้วยครับ
เออลาซาด้า
สุดยอดครับผมตัวนี้กี่บาทพี่ลาซาด้า
ซื้อมาประมาณเก้าร้อยกว่าบาทตอนตอนลดตอนลดราคาอยู่
ประมาณเก้าร้อยครับผม อ๋อใช้โค้ดเนาะ
ใช้โค้ดครับใช้โค้ด
โอเคครับผมสุดยอดผมแล้วก็ มีอ่าโรเยน
อ่า
อ่าพีพันใช่ไหมพี่อันนี้ใช้อะไรพี่ใช้ขับอะไรครับ
เราเยี่ยม พีพัน ขับกลางครับขับกลาง
ขับกลางอ่าข้างละกี่ดอกครับ
ข้างละสองดอกละสิบสอง
ขับกลางข้างละสองดอกเนาะ
อ่าครับผม
แล้วก็มี อ่าปลั๊กไฟ
ลัก
โอ้
เอ็น ที เอส
ไฟแรงมากครับผม
บ้านบ้านใช้โซล่าครับไฟแรงมาก
โอ้ บ้านโซล่าเซลล์นะครับดูทำไฟโอ้สองร้อยสี่สิบเก้าห้าสิบนะครับผมแล้วก็ตัวต่อมาเป็นอะไรครับพี่
เป็น ไมค์โฟคัส
ไมลอยโฟพัท
ห้า
นี่ครับนะ โอเคดีแล้วก็มี อ่าคอร์ส
คอร์ส ดี บี เอ็กซ์
คอร์ส ดี บี เอ็กซ์ เป็นคอร์สสองทางนะพี่เนาะ
สองทางครับเล่นสองทาง
วันนี้เล่นกี่ทางพี่
เล่นสองทางครับสองทาง
สองทางเนาะโอเคแล้วก็มี อ่า
มี อี คิว
อี คิว ของ
โอยูโรเทค
โอโยโรเทคครับวันนี้ ผมพลังนี่ครับทีเด็ดนะครับผมนี่ ผมพลังขับโลนะครับผมเจ้าเลยครับมินิมินิ เป็นอ่าของอะไรพี่
เบาๆ
ที ดี เค
ที ดี เค ดี เอ็กซ์ สิบห้า
อี เอ็กซ์ สิบห้าเนาะวันนี้ขับยังไงพี่สเปคนี้
เอาก็ได้
ครับ
ตัวนี้เอายี่สิบเอ็ดข้าง <laughs> ข้างหนึ่งคู่หนึ่ง
โอ้ ข้างหนึ่งครับยี่สิบเอ็ดนิ้วคู่หนึ่งข้างหนึ่งครับสิบแปดคู่หนึ่ง
ครับ ครับ
สุดยอดนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะพาไปชมตู้ลำโพงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวชมเครื่องปั่นกันครับวันนี้ เครื่องปั่นนี้กิโลพี่
เครื่องปั่นหกกิโลครับ
เครื่องปั่นหกกิโลเนาะโอ้อิ่มๆครับดูนะครับนี่
เป็นดีเซล
เป็นเครื่องดีเซลเครื่องเงียบนะพี่เนาะ
ก็
เงียบไหม
ก็เงียบอยู่
<laughs> ครับสุดยอดครับผมเดี๋ยวจะมาถามสเปคตู้ลำโพง ที่ใช้เฮในวันนี้ครับว่า อ่าเป็นตู้สูตรไหนหรือว่าใช้ดอกอะไรครับผมเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับผมอ่าเป็นเซตสี่คูณสี่เมื่อกี้พี่เอบอกว่าเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วสองเนาะ
ครับ
แล้วมีสิบแปดนิ้วสองเนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวให้พี่เอบอกอ่าสเปคเลยว่า เราเริ่มแต่เสียงกลางเลยครับว่าใช้อะไรบ้างครับ
กลาง
เสียงกลางเป็นกี่นิ้วครับพี่
เป็นสิบสองนิ้วครับสิบสองนิ้วคันนี้
อ่าขอโทษด้วยครับเพราะว่าอยู่ข้างทางเนาะอาจจะมีรบเสียงรบกวนบ้างมีรถผ่านตลอดนะครับผม
คันนี้
อ่าเสียงกลางเป็น ดอกคานิ
คันนี้ คันนี้
นะครับผม
ปั๊มคงปั๊มครับคู่หนึ่ง
คานิของปั๊มคู่หนึ่งแล้วก็คงหล่อคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
แล้วก็เสียงแหลมนะครับพี่
ถึงแหลมก็ แปดแปดแปดเนาะ
เสียงแหลมเป็น พี ออดิโอ ตองแปดเนาะ
อ่าต้องแปด
โอเคแล้วก็จะมาชมอ่าเนี่ยครับตู้ตู้โลเป็นสูตรอะไรครับพี่
เพราะว่า สุดผี
สูตรผีเนาะนี่ครับสูตรผีนะครับ
ผีเสื้อ ผีเสื้อกระแทกหลังเนาะ
อ๋อผีเสื้อแท็กหลังหรือว่าอ่าทุกคนก็ก็น่าคุ้นๆเนาะมันก็เป็นแนวผีเสื้อใช่ไหมพี่เนาะ
อืมนี่แหละ
โอเคอ่ะตู้ตู้ข้างบนนี่เป็นเป็นยี่สิบเอ็ดหรือสิบแปดพี่
สิบแปดครับสิบแปด
อ่าตู้ตู้สองคู่นี้นะครับเป็นสิบแปดนิ้วนะครับผมอ่าใช้ดอกอะไรพี่
ใช้ นึกไม่ออกแล้วเนาะ
ทำบ่
สิบแปดมันเป็น สิบแปดเป็น คานี้คานี้เขียวๆตูดเขียวๆอ่ะ
อ๋อเป็นคันนี้เนาะแล้วก็ไอตัวตัวยี่สิบเอ็ดนิ้วนี่ข้างล่างนี่ครับเป็นใช้ดอกอะไรพี่ดอกระหำเนาะ
เป็นระห่ำ ดอกระห่ำ
โอ้สุดยอดครับผม ไม่ธรรมดาครับผมวันนี้รถแห่บ้านๆนะครับผมก็ ให้พี่น้องในมวลดูครับ เอฟ ซี มานั่งรอครับ นี่ครับผมสุดยอดก็ระบบเสียง งานนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม งานช่วยหมู่บ้านนะครับผม ยอดนะครับนี่ โอเคนี่ นี่ก็ เอฟ ซี ครับ นี่ เอฟ ซี ตัวจริงครับนี่สุดยอดนะครับผมดู นี่รอรอเตอร์อย่างเดียวนะครับผม
ข้างหน้า ห้าสี่สิบห้า
โอเคครับนี่ก็ จะประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวก็จะจะชมมาให้พี่น้องไปฟังระบบเสียงชุดนี้ดูว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างครับโอเคครับผม ครับผมก็จะเป็นนี่กำลังจะเปลี่ยนไฟบ้านเป็นไฟไฟเครื่องปั่นนะครับผม
จะใช้มาแล้ว
นี่ครับเป็นเป็นดีเจหรือว่าจันนุนิกครับผมนี่
นี
สุดยอดครับสุด่ยอด
แก้ว
สุดยอดเลยครับผม นี่
ต่อเต้า ได้
ก็นี่ครับเดี๋ยวให้ชมอ่าการ
เอาเอ๊ะเปิดเครื่อง
เปลี่ยนระบบนะครับจาก ไฟบ้านเป็นไฟเครื่องปั่นนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้ชม เครื่องก็ถือว่าเงียบเงียบพอสมควรนะครับยี่ห้อนี้นะครับผม ก็ถือว่าไม่ดังมากครับผมไฟก็ออกโอเคเลยครับ เดี๋ยวก็จะพาไปชมบรรยากาศหน้างาน สักนิดนึง ครับผม
ชื่อชื่อบลูทูธอะไรพี่
เบาเบา
เรียนเชิญครับพี่น้องผู้อยู่ทั้งไกลทั้งไกลครับผู้อยู่ในบ้านแล้วเวียกแล้วงานนะครับเรียนเชิญร่วมขบวนแห่นะครับงานบุญมหา
โอ้เสียงสุดยอดครับพี่น้องสุดยอด ทีมงานมินิมินินะครับผม